โอเคก็สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปนะครับหวยฮานอยนะครับ เป็นคลิปแรก ที่ผมทำขึ้นมาแล้วก็เป็นสถิติ นะครับที่ได้เก็บมาแล้วก็เอา นำมานำเสนอในวันนี้นะครับสำหรับคนที่มาแนวทางนี้นะครับฮานอยนะครับ ก็ จะมี ฮานอยเฉพาะกิจกาชาดพิเศษปกติ วี พี ทั้งหมดห้านอยนะครับ เลขในวันนี้นะครับที่ผมให้ฟันวิ่งรูดบนล่าง ก็คือเก้ากับเจ็ด นะครับ ตัวเน้นก็จะมี เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าเจ็ด นะครับชุดเน้นนะครับ ชุดกันก็จะมี เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดหก สามตัว หกเก้าศูนย์ หกเก้าหนึ่ง หกเก้าสอง หกเก้าเจ็ดครับ ก็อย่าลืมกลับตัวเลขกันด้วยนะครับ โอเคนะครับก็ สำหรับคน ที่ชอบแนวทาง หรือมาสายนี้นะครับ พวกฮานอยประมาณนี้นะครับก็ ลองเอาแนวทางที่ผมนำเสนอ ได้ได้นำมาเสนอในวันนี้ไปลองเสี่ยงโชคกันดูนะครับก็เป็น สถิติและงวดแรกนะครับที่ผมได้ทำขึ้นมานะครับ ก็ ส่วนตัวเอ่อโอเคนะครับก็ นอยที่มันจอก ก่อนเพื่อนนะครับก็จะมีเฉพาะกิจกับกาชาดนะครับมันจะออกพร้อมกันนะครับประมาณ หกโมงเอ่อประมาณสี่โมง กว่าๆนะครับสี่โมง ประมาณสี่โมงครึ่งนะครับ ส่วนพิเศษ ออก ต่อมาประมาณห้าโมงครึ่งนะครับ ปกติ ออกประมาณหกโมงครึ่งนะครับ และ วี ไอ พี สุดท้ายก็คือ ทุ่มครึ่งนะครับ ก็ ถ้ามัน ถ้าโพยที่ผมให้ไปในในวันนี้นะครับถ้ามันเข้านอยแรกก็คือนอยเฉพาะกิจกับนอยกาชาดถ้ามันเข้านะครับ ก็ให้หยุดไปเลยนะครับไม่ต้องไป ต่อนะครับแต่ถ้ามันไม่เข้าเฉพาะกิจกับกาชาด ก็ให้ไปต่อพิเศษนะครับ ถ้าไม่เข้าพิเศษก็ไปต่อปกติ ถ้าไม่เข้าปกติก็สุดท้ายก็คือ วี ไอ พี นะครับหลักการ เล่น หลักการ คิดง่ายๆแล้วกันนะครับโอเค ไม่ใช่หลักการเล่นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นการแนะนำนะครับ เป็นการหลักการคิดแล้วกันนะครับ คิด เก็งกำไรแล้วกันนะ โอเค ก็ มาดูผลในวันนี้นะครับ มัน นะครับ ช่วงเย็นๆนะครับว่า ตัวเลขที่ผมให้ไปนะครับ จะเข้าไหมนะครับ โอเคนะครับ ก็แนวทางนะครับ ก็จะมีเพียงประมาณเท่านี้นะครับสำหรับฮานอยนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามช่องกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ เอ่อโอเค ขอแจ้งนิดนึงครับ หวยรัฐบาลไทยนะครับ หรือแนวทางรัฐบาลไทย ช่วงนี้ผมอาจจะไม่ได้คำนวณ สถิติย้อนหลังให้ดูนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลานะครับ แต่ก็จะมาสรุปให้ดูให้ดูทุกงวดนะครับ อย่างเช่นสรุป ชุดนี้นะครับ ก็จะจะมาสรุปให้ทุกงวดนะครับ แต่จะไม่มาคำนวณสถิติย้อนหลังนะครับ ที่ได้ทำมาครั้งครั้งก่อนครับ เช่น ยกตัวอย่างเป็นอย่างอย่างเงี้ยครับ คำนวณสถิติย้อนหลังนะครับ มีสูตรหลักสิบหลักหน่วยต่างๆเงี้ยครับ ก็ คงจะไม่ได้ทำนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างครับ แต่ถ้ามีเวลาว่างนะครับ ก็จะทำให้ดูนะครับ เพื่อความมั่นใจนะครับของแต่ละคนนะครับ โอเคนะครับ ก็ ประมาณเท่านี้นะครับ คลิปในวันนี้นะครับ ก็มาพบกันอีกทีผลฮานอยออกครับ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ